บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดสปอร์ตบรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่น งานเมกานะลูกค้าจ๋ารถไอทีหรือว่าจะเป็นงานรวมนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ สิบเอ็ด บาทจ้า สิบเอ็ด บาท
ค่ะ
สายสุขภาพ
อ่า
สายออกกำลังกาย
ได้ค่ะ
หรือว่าจะซื้อไปขายนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะใส่ท่อนไหนไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสปอร์ตบรานะลูกค้าจ๋ายิ่งไม่มีโครงค่ะน้ำค่ะเป็นสไตล์แบบนี้ คือเขาไม่ได้รัดอัดแน่น
อ่ะ
ใส่ตัวเดียวถอดออกได้เลย ไม่ต้องแบบว่ากลัวข้างหลังแบบเจ็บอ่าเหมือนเหมือนเสื้อชั้นในใช่ไหมคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นกระดุมเป็นตะขอนะลูกค้าจ๋าอันนี้ตัวเดียวใส่จบ
จบเลย
จะแบบว่าเวลาเราออกกำลังกายค่ะน้ำค่ะเราใส่ไปจากบ้านใส่เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ใส่สปอร์ตบราด้านในถอดออกได้เลย
ค่ะ อ่ะได้เลย
แล้วก็ไปออกกำลังกายได้เลย
ได้เลย
หรือสายคนที่ชอบแบบว่าเป็นเนื้อผ้านิ่มๆนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำอีกหมวดนะ เป็นสปอร์ตบรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานสปอร์ตบราของเรานั่นเองนะคะท็อปฮิตมากนะคะ กลุ่มวัยลงวัยรุ่นนะคะ กลุ่มออกกำลังกายนะคะ หรือแม้แต่กลุ่มอื่นอาจอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักวิ่งนักกีฬานะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆได้ทุกกลุ่ม
ได้ทุกกลุ่ม
นะคะลูกค้าจ๋าแต่เรายกตัวอย่างกลุ่มๆประมาณการเขาค่ะ
ค่ะ
ขายยกทรงมือหนึ่งขายกกนมือหนึ่งสามารถเอาหมวดสปอร์ตบราไปค่าไปเสริมไปแจมได้
ได้ค่ะ
หรือจะขายมือสองถ้าขายสเตย์อยู่แล้วขายกกนอยู่แล้วถ้าไม่มีสปอร์ตบราถือว่าพลาดมาก
พลาดเลย
พลาดมากค่ะลูกค้าจะสามารถเอาสปอร์ตบราหมวดนี้ไปเข้าไปเสริมไปแจมได้ค่ะลูกค้าจะราคาเราก็ถือว่าประหยัดนะ หกพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจะเป็นหมวดสปอร์ตบราเรื่องใสจ้า
เรื่องไซส์คะค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่พี่เอ๋แจ้งนะสปอร์ตบราเขายืดอีกทีลูกค้าจ๋าเขายืดอีกทีค่ะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า S ใส่ M M ใส่ L L ใส่ เอ็กซ์ แอล ได้นะคะตัวนี้นะคะเรื่องไซส์คะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าในกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะไซส์นะคะลูกค้าจะเป็นไซส์ส่วนมากพี่ขอ
ใช่ค่ะ
M แล้วกันเนาะ
อ่ะ
S M L
กำลังดี
นะคะลูกค้าจ๋าไซส์พอดีพองามนะคะลูกค้าจ๋าสีดำสวยซะเลยค่ะน้ำค่ะแต่บางตัวจะยืดนะยืดค่อนข้างเยอะถ้า S M นะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่อ่าใส่ด้วยกันได้แต่ว่าบางแบรนด์ไม่ยืดค่ะน้ำค่ะขออนุญาตรัดรูปนิดนึงนะคะ
โอ้โหเลิศมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
S ก็ใส่ S M ก็ใส่ M แต่ยังไงก็คุ้มวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกครั้งค่ะกับหมวดสปอร์ตบราลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทต้นทุนต่อชิ้นสิบบาท
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาท
ใช่ค่ะสิบเอ็ดบาท
สิบบาท สิบบาท
สิบเอ็ดบาท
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 สิบเอ็ดบาทก็สิบเอ็ดบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเป็นการคำนวณให้คร่าวๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะลูกค้าค่ะ หกพันห้าร้อย บ หกพันห้าร้อย บาทซื้อสี่กระสอบมีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย หรือใครคะลูกค้าจะอยากได้ต้นทุนลดลงกว่านี้ ซื้อเลยค่ะเซตสิบกระสอบลูกค้าค่ะเซตสิบกระสอบเรามีราคาส่งให้ด้วย ราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะสีชมพูตัวนี้นะคะลูกค้าจากไซส์
อ่ะ
L ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ไซส์ L เลย
ลูกไม้ก็มา
แบรนด์แบรนด์ที่เจอนะคะลูกค้าจากวีแบรนด์เยอะอยู่นะ
แบรนด์เยอะ
ไนกี้อาดิดาสนะคะลูกค้าโอนาวีนะคะลูกค้าจากแบรนด์ที่เจอนะคะ
ค่ะ แชมเปี้ยน
แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะอุ้ยตัวนี้สวยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยรูปแบบได้เลย
ลดเลย
แล้วก็เขามีซิปด้านหน้านะคะลูกค้าจ๋าตอนแรกก็บอกว่าซิปเหมือนถอดได้ ถอดได้นะลูกค้าจ๋าน้ำถอดได้ใส่สบาย
อ๋อ
วิใส่สบายเลยพี่ใส่ได้ไหมน้ำค่ะ
ค่ะ น่าจะได้นะ
ลองก่อนนะลูกค้าจ๋าถ้าไม่สุภาพยังไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
น่าจะได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าบางท่านไม่ได้ใส่เล่นกีฬานะ ใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะลูกค้าจะใส่เป็นกับเสื้อคลุมก็ได้ เป็นเสื้อเป็นงานคลุมบ่านะคะลูกค้าจ๋าเรามีเหมือนกัน
ค่ะ
ใครอยากได้สปอร์ตบาร์ไปขายอย่าลืมเสื้อคลุมบาร์ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อไปเป็นคู่ได้เลยนะคะ สามารถขายด้วยกันได้เลยค่ะลูกค้าค่ะสปอร์ตบาร์แบบนี้ ใส่ถ่ายลงถ่ายรูปสวยมากเท่มากนะคะลูกค้าจ๋า
เท่มาก
จริงๆใส่ถ่ายรูปแล้วเท่นะ เอาจริงๆใส่กางเกงเลกกิ้งอะกางเกงทำงานอะกางเกงเขาเรียกนะกางเกงออกกำลังกายนะคะลูกค้าจ๋าใส่คู่กันได้นะคะ
ได้ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะลูกค้าจ๋าอ่ะมีเป็นคล้ายๆกับโทนสีที่สดใสนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสีเรียบๆก็มีนะคะในหนึ่งกระสอบเอาง่ายๆค่ะโทนสีนะคะสีดำสีขาวหรือว่าจะเป็นสีอ่าสันที่อ่าแจ่มๆนะคะน้ำค่ะส้มแดงนะคะลูกค้าจ๋าฟ้าตัดกันไปเลยค่ะน้ำค่ะมีมีมานะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากคะคะมาเลยนะคะ เป็นลูกมงลูกไม้แบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจากเป็นลายลูกไม้นะคะ ก็มีมาเหมือนกันค่ะลูกค้าจากคะคะมาเลย ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ได้รับเป็นกระสอบใหม่มีค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยน่ารักค่ะ อุ้ยน่ารักเลยสายแบบว่าสายสไตล์แบบน่ารักสายเล็กๆนะลูกค้าจะสายวัยรุ่นสไตล์แบบนี้ก็มีมาอ่ะเป็นหมวด
ป้าอุ้ยสายเดี่ยวน่ารักจัง ค่ะ
sport bra sport bra sport bra นะลูกค้าจ๋า sport bra นะเป็นงานรวมเรื่องไซส์เราก็รวมเรื่องแบรนด์เราก็รวมเป็นงานญี่ปุ่นกับงานอเมริกาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถามว่างานอะไรจะมาเยอะมาน้อยไม่ได้การันตีนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขานำเข้าอ่ะเรานำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะลูกค้าจ๋าอ่ะไซส์ก็รวมแบรนด์ก็รวมนะคะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเพื่อนนำชำรุดอาจเจอบ้างนะลูกค้าจ๋าห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
น้ำค่ะใส่น้ำมา
อ่ะมี
แล้วลายขอบด้วย
โอ้ยสวย
หวีโครงสวยมาเลย
ขอได้ไหม
ได้หยิบไปเลยนะลูกค้าจ๋า
<laughs> ได้ใช่ไหม
หยิบไปหนึ่งชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทวิสายเซ็กซี่ค่ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับคนที่เซ็กซี่นะลูกค้าจ๋าสีขาวเซ็กซี่สไตล์แบบนี้ก็มีนะลูกค้าจ๋าใส่ตัวเดียวจบค่ะน้ำค่ะแล้วเป็นเนื้อ sport bra ใส่ได้นานนะ
ใช่ค่ะ
ทนนะ
ทนค่ะ
ใส่ง่ายนะเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเราด้วยนะตัวนี้เป็นของไนกี้อุ้ยสวยมากค่ะ
ค่ะ
ไนกี้ตัวนี้เลิศมา
ลดเลย
กเนื้อผ้าบางตัวนะลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นเนื้อผ้าไดฟิกนะลูกค้าจ๋าจะติดมาบ้าง หนาบางแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบไม่ได้การันตีญี่ปุ่นเยอะอเมริกาน้อยผ้าหนากี่ตัว สีแดงกี่ตัวสีส้มกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีเพราะเรานำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋าคุมคุมยั่วๆนะคะอุ้ยเป็นซิปมาอีกแล้วค่ะ
สวยเลยเป็นซิปหน้าเก๋เนาะใส่ง่ายด้วยนะคะลูกค้าค่ะใช่ค่ะ
ทำไมตัวนี้สวยจัง น่ารักค่ะซิปหน้าไม่ต้องกังวลว่าจะไปถอดตอนไหนยังไงกันน้ำค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะ
จัดไปด้านหน้าสีแจ่มๆน้ำค่ะแจ่มๆแรมๆนะ
ค่ะ
แบบนี้ก็มีมา ราคาสักครั้งค่ะน้ำค่ะ
หกพันห้าร้อยบาทค่ะ
คุณภาพพี่ทีค่ะทีค่ะน้ำค่ะทีทีทีค่ะน้ำค่ะคุณภาพคุณภาพ
อะไรนะคะ ราคาหกพันห้าร้อย
คุณภาพ
บาทค่ะอ่าลูกค้าค่ะคุณภาพนะคะ
เกรดเอ
เกรด เอ นะคะ
นะ อ๋อเกรด บี นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะ คุ้มคุ้มยั่วยั่วนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
อ่ะลูกค้าค่ะใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยเราเกริ่นก่อนเลยรายการต่อไปเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจ๋าเราเกริ่นก่อนเลยรายการต่อไปเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าค่ะใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหายนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะ
มีเป็นตะขอแบบนี้ด้วย แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นตะขอแบบเป็นตะขอแฟชั่น
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหลุดค่ะลูกค้าจ๋าคล้ายๆกับเวลาอ่าถ้าเกิดว่าปรับมาไซส์หนึ่งนะคะน้ำค่ะสามารถปรับได้คนไซส์ S ใส่ไซส์ M ก็ถ้าไม่แน่นแล้วก็ปรับได้
อ่ะได้ ใช่ค่ะ
อ่ะสไตล์แบบนี้แล้วก็มีซิปด้านหน้านะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้ก็มีมานะคะ
อันแบบนี้เหมือนกันค่ะตะขอข้างหลังแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเลยอันไหนที่เป็นแบนๆก็สามารถขยับทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะต้นทุน สิบเอ็ด บาทค่ะลูกค้าจากต้นทุน สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะเฉลี่ยคร่าวๆต่อตัวนะคะอย่างที่เราแจ้งทางนี้ทางนั้นเน้นที่น้ำหนักค่ะลูกค้าค่ะ สี่สิบห้า กิโลต้นทุนอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้หรือต้นทุนอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะ
ขึ้นอยู่กับไซส์ด้านในด้วย
ใช่
อ่ะ ตัวนี้สวยมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
น้ำค่ะ สีเทามาเลย
อู้จริงใส่หนู
อ่า สีเทามา อุ้ยตัวนี้ยืดอยู่แน่เลยค่ะน้ำค่ะ เดี๋ยวลองทดสอบความยืดของเขานิดนึงนะลูกค้า
ค่ะ
อันนี้ไซส์ประมาณ M นะ เวลายืดออกก็
ค่ะ
M ก็ใส่ได้ L ก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่า L อาจจะแน่นๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะใส่ได้หลากหลายนะคะลูกค้าจะแนะนำเลยหมวดนี้นะคะคุณน้องๆหนูๆนะคะลูกค้าค่ะไม่อยากใส่ชุดชั้นในก็ใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะเป็นงานสปอร์ตบรานะคะหรือว่าใครออกกำลังกายนะพลาดไม่ได้นะคะสายฟิตนงฟิตเนสนะคะสามารถซื้อไปแชร์กันใส่
ใช่ค่ะ ใส่ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่าได้
ไม่ต้องใส่ยกทรงอีก
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใส่ตัวนี้จบเลยเพราะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมี
มีซับเนาะ
ฟองน้ำใช
มีเป็นซับสไตล์แบบนี้คือประมาณสองชั้นบางตัวสามชั้น
่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เนื้อผ้าจะหนาๆนะลูกค้าจ๋าสำหรับคนที่หน้าอกใหญ่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถเก็บรูปเก็บทรงเก็บสรีระได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
ป้าไซส์ใหญ่ก็คุม
อ่ะ
คนอกใหญ่ก็มา คนเล็กๆก็มีเอาง่ายๆ
มาค่ะ เมย์ค่ะ
จะเล็กจะใหญ่เรากำจัดได้หมดค่ะน้ำค่ะ
ได้
ที่ราคา
ไม่ได้กำจัดเราใส่ได้หมด
อ๋อ อ๋อเราใส่ได้หมดที่ราคา หก พันห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาท ต้นทุนสิบเอ็ดบาทนะคะ
คุ้มมากนะคะอ่ะขอไซส์ใหญ่ๆอีกค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะน้ำค่ะพี่ชอบแบรนด์โอนาวีมาก
โอ้โห หนูชอบพูม่ามาก
แล้ว เนื้อผ้าของเขาเป็นแบบนี้น้ำค่ะบางตัวนะลูกค้าจ๋าเขามีเป้านะสำหรับคนที่หน้าอกใหญ่มีซับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแบบว่าจะเข้ารูปเข้าทรงหรือเปล่านะซับอีกแล้วก็มีแบบว่ามีโค้งข้างหน้าอีกนะคะอ่ะอันนี้ประมาณการนะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือนะลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่
อ่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดสปอร์ตบาร์นะคะเป็นงานรวมเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น สิบเอ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ